วันนี้นะครับเราจะมาทดลองปลุกลุง Bob ดูนะฮะ ครั้งที่แล้วไปถึงแล้วไม่กล้าปลุก เพราะว่าต้องทำอย่างอื่นก่อน วันนี้จะลองมาปลุกดูว่าปลุกได้จริงหรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งคือแจ็คด้วยยังไม่เจอเลยนะฮะ แจ็คเวอร์ชันนอกตู้นะครับ พร้อมยัง เตรียมตัวนะ Among Us เตรียมตัว อย่าหยิบกุญแจตรงนี้นะ อย่าหยิบนะ อย่าหยิบกุญแจตรงนี้นะ เอาละฮะ มาดูกันนะครับว่าจะไปถึงกี่ประตู อืม อะอะไรเนี่ยเมื่อกี้ อิโมจิเหรอ อยู่ครบไหมยังอยู่ยังอยู่ โอเค เรารู้ว่าพวกนาย น่าจะมือโปร น่าจะไปได้ไกล เอาอีกแล้วกระพริบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมได้ ผมได้กางเขน ผมได้กางเขนมา เอาไปแล้วหนึ่งครับ เพื่อนก็อยู่หน้าตู้ไม่ใช่เหรอ เพื่อนเข้าตู้ไม่ทัน อยากรู้ว่ากางเขนใช้กับเจฟได้หรือเปล่า เพื่อนไปไหนเนี่ย ไปไหน ทางนี้ อะ อะ โอ้โห เฮ้ย หันไปดูแล้วนะ กางเขนเวอร์ชันแรกนะฮะ ใช้กับเจฟได้ไหม จะเจอเจฟหรือเปล่า โอเค ไฟแช็ก เพื่อนไปแล้วเหรอ โอ้โห เพื่อน ไม่รอเลย มาแล้วมาแล้ว อือฮึ โอเค โอ้ ตัวอะไรเนี่ย อือฮึอย่าเหยียบนะ ระวังอย่าเหยียบ เดี๋ยวลื่นอ่ะ โอ้ <laughs> ทำไมผมเดินไม่ผ่านเฮ้ยทางไหนทางนู้น สิบอ้าว สิบเจ็ดไปสิบแปด อ่ะวิตามินมา โอเคครับ เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว อู้ เอ้ยกางเขนกางเขนเดี๋ยวนะผมกดแล้วผมกดใช้ไม่ได้เหรอ What? อ้าว กางเขนรุ่นเก่าใช้ไม่ได้ ใช้กางเขนรุ่นเก่ากับเจฟไม่ได้เสียดายมากโอ้ โอเค ไปไปไปลุยลุยลุยเพื่อน พร้อมยัง หกไปเจ็ด โอ้ชิว ขอ อือฮึมายังอ้าว โอ้โห เฮ้ยทำไมเพื่อนแหลกอะ ทำไมเพื่อนแหลก เตรียมตัวนะเพื่อน อือ อ่ะลื่นเปลือกกล้วยอีก เจ็บไปเพื่อน <laughs> เปลือกกล้วยนี่ตัวอันตรายเลย ต้องหานี้ให้ได้ครับ กางเขนเวอร์ชั่นใหม่ เอาไว้ใช้กับ Figure โอ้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 ไม่น่าจะทัน ห้องนี้ก่อน มาละมาละมาละ โอเค โอ้ มาเร็วมาก โจลัช เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน เพื่อนไปไวจัง อะ เพื่อนรีบอะเพื่อน เพื่อนไม่รอโอ้ โอเค เฮ้ยโอ้ไม่มีเสียงโอ้ตกใจหมดโอ้สควิช ไม่มีเสียงอ่ะสควิช สิบแปดไปสิบเก้า สิบแปดไปสิบเก้า อ่ะ โอเคโอเค ใจเย็นใจเย็น อ่ะ โอ้ ตัวแปลกอีกแล้ว อ่ะได้ละ <laughs> เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เคลียร์รอบตัวไม่มี เอาละ ทางออกอยู่ไหน ประตูอยู่ไหน อ่าไม่เป็นไรมีอันนี้ ยี่สิบแปดไปยี่สิบเก้า อือฮึอือฮึ อ่ะมามา จะมาก็รีบมาตอนนี้ ซิกไม่ลื่นเปลือกกล้วยเหรอข้างหน้า นายขี้โกงอ่ะ นายต้องลื่นสิ ไปไปไป อ่ะฮะ โอเค ทางไหนทางไหนทางนี้ อืม อ่าทางนี้ อันนี้ไม่เท่าไหร่นะฮะอันที่สองนี่แหละยากมันมองไม่ทัน Guiding Light ก็ไม่มี อันนี้พอถูไถได้ โอ้โห โอเค โอเค เรียบร้อยสามสิบเก้า อืม อืม สี่สิบไปสี่สิบเอ็ด อย่าเจอเจฟก็พอ สี่สิบสี่ไปสี่สิบห้า สี่สิบสี่ไปสี่สิบห้า สี่สิบห้าไปสี่สิบหก โอเค ดีมาก ไม่เจอเจฟ สี่สิบหกไปสี่สิบเจ็ด ไฟกระพริบหน่อยๆมาไหม มีไหม มาครับมาครับ อือฮึ เอ้าประตูไม่พังด้วย โอเคอุ้ย what glitch มาได้ไงอะ glitch มาได้ไง ผมก็อยู่ที่ประตู อ๋อแสดงว่า เมื่อกี้ไปเปิดประตูนู้นให้ใช่ไหม ประตูข้างหน้าแล้วผมอยู่ข้างหลังก็เลยต้องผลักมา อ่าทีนี้ไปประตูทางไหนต่อล่ะ สี่สิบแปดโอเค <laughs> ถ้ามาพร้อมระเบิดเมื่อไหร่ ยังไงก็ปลอดภัยแน่นอน ไม่ต้องห่วง อ่าฮะเดินไปเลยตรงนู้นเดินไปเลย เดินไปเลยเดินไปเลย นั่นแหละ ตูม <laughs> easy เออเจฟตามมาถึงนี่ได้หรือเปล่า พามาห้องสมุดได้ไหม อาจจะได้นะ มีหลายอย่างที่ให้ลองนะฮะแต่ว่า มันเป็นไปดั่งใจไม่ได้เลย คาดการอะไรล่วงหน้าไม่ได้เลย เก้า สาม สาม หกโอเค เรียบร้อย เอ อ่าฮะ อ่าฮะ มาแล้วเจฟ วันนี้ไม่มีดวงตาโอ้โหระเบิด ไม่มีกางเขนอ่ะ เออ เอามาเอามาเอามา กุญแจมา อันนี้มา ตังค์ไม่พอได้มาแค่นี้มนุษย์มาที่นี่ทำไมเนี่ย แล้วห้องหนึ่งร้อยมันสำคัญมากเลยเหรอเพื่อน ใช่แล้ว มันคือความท้าทายอ่ะลุง Bob ตื่นไหม ตื่นขึ้นมาไหม ลุง Bob อืม เขาบอกให้กดไปเรื่อยๆนะฮะ กดไปเรื่อยๆมันจะมีโอกาสที่ ลุง Bob จะตื่น ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ลุ้นมาก jump scare แน่นอน มีโอกาสที่จะตื่นขึ้นมา มีโอกาสที่จะตื่นขึ้นมา ใช่ไหมลุง Bob อุ๊ โอ้ตื่นแล้ว ปลุกจนรำคาญใช่ไหมเนี่ยโอ้โห skeleton Bob ประตูห้าสิบสอง แล้ว โอ้โห คุณลุงก็นั่งต่อใช่ไหมเนี่ย โอ้โหได้ผลได้ผลได้ผลปลุกได้จริง ขอบคุณมากครับคุณลุงอีกสักรอบได้ไหม ไม่ได้ปาระเบิดเลยเมื่อกี้เหมือนแบตมันหมดเร็วกว่าปกตินะฮะ ทั้งไฟฉายทั้งไฟแช็ก เหมือนจะหมดเร็วมาก โอเค เออ อะไรอะไรอะไร หกสิบสองไปหกสิบสาม จะมาอะไรบ่อยๆเนี่ย หกสองหกสาม โอ้ยห้องมืดทั้งนั้น โอเค เอ้ย มาไม่หยุดเลยแฮะ หกสี่ไปหกห้า เออเดี๋ยวนะ เอาแล้ว ห้องไหนอะ <laughs> จำไม่ได้ <laughs> โอ้ เดี๋ยวนะฟังเสียงฟังเสียง ไม่ได้ยิน อันนี้ก็ไม่ได้ยิน มันไม่มีเสียงทั้งสองห้องเลย หกสิบสี่ไปหกสิบห้าอันนี้คือหกสิบห้าใช่ไหมหกสิบหกแล้วกัน ทางนี้ เออโอเค เออรอด โอ้ย เออเออหกสิบเจ็ด ทำไมห้องหลอกเยอะจังเนี่ย หมดแล้วฮะโอ้โหห้องนี้ก็ยังมา โอเค ให้พักหายใจหน่อยก็ไม่ได้ อ่าหกสิบแปดไปหกสิบเก้าโอ้โห แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไม่ได้ยอมไม่ได้ <laughs> เฮ้ย มาได้ไงเดี๋ยว อืม อืม กินให้หมด นี่แหละปัญหา มันยากมากอันนี้ ดูไม่ทันอ่ะ มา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  ชุบไม่ได้ด้วยนะ โอเค อันนู้นตรงไป เอ่ออันนี้ อันนี้ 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 เสียงอยู่ข้างหลังแล้วฮะ โอเคเฮ้ยรอดได้ ผ่านเฉย เออ อืม เย้แปดสิบ เรียบร้อย <laughs> โอเค แปดสิบเอ็ดไปแปดสิบสองโอ้ อ๋อ อ๋อ ตกใจหมด <laughs> ลื่นเปลือกกล้วยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่นะ ambush ambush โอ้เฮ้ยอยู่ประตูนู้น อยู่ประตูนู้นอยู่เลย เหรอ โอ้และ ambush เจฟดวงตา ฮ่า